สวัสดีครับ แอดมินบอมจากเพจหมีอยากผอมนะครับ คือวันนี้ผมจะมาซ้อมวิ่งครั้งที่ 2 นะครับของ สัปดาห์ที่ 1วันนี้เราจะวิ่งกันเป็นแบบเขาเรียกว่า วิ่งเป็นแบบจับเวลาเป็นรอบๆอะครับ คือ โปรแกรมวันนี้คือวิ่งวอร์มธรรมดา วอร์มหรือเดินก็ได้ 10 นาทีนะครับ พอวอร์มเสร็จเราจะวิ่งด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับให้วิ่งเร็วเพิ่มขึ้นเพื่อให้รอบขาของเราหรือ cadence ของเราผมออกเสียงภาษาอังกฤษอาจจะไม่ถูกนะ คือให้มันได้ตั้งแต่ 150 ถึง 200 ให้อยู่ในช่วงนี้เป็นเวลา 30 วิ แล้วก็พักเดินหรือจ็อกกิ้งเบาๆไปอีก 30 วินะครับ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปอยู่ทั้งหมด 6 รอบ พอครบ 6 รอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการ วิ่งเบาๆคูลดาวน์อีก 10 นาทีนะครับ ปะโอเค เดี๋ยวเรา ไปวิ่งกันดีกว่าครับว่า เราจะวิ่งกันยังไง เราก็จะวิ่งเบาๆแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน 10 นาทีนะครับ ตอนนี้ วิ่งวอร์มมา เหลืออีกประมาณ 15 วิ เดินซะหน่อย ไม่เรียกว่าวอร์มแล้วมั้งอย่างเงี้ย วิ่งมายังเหนื่อย 8 วิครับ ได้เวลามา 10 นาที โอเค ต่อไปวิ่งอีก 30 วินะครับ วิ่ง 30 วิครับ ด้วย speed ความเร็ว ให้ cadence อยู่ถึง 200 นะครับ 30 วิ cadence จะต้องได้ 200 โอเค แล้วก็ พัก 30 วิ โอเคครับ ผมจะต้องทำอย่างเงี้ยไปอีก 6 รอบครับ เจอกันครับ ไป 30 วิสุดท้ายครับ เฮ้ย เหนื่อยครับ โอเค ครบละ พัก30วิ ทำอยู่ด้วยกัน6รอบนะครับ วิ่ง30วิ แล้วก็ วิ่ง30วิ เดิน30วิ6รอบครับ โอเค ต่อไปก็ คือการคูลดาวน์10นาที นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆวิ่งเบาๆแล้วกันนะครับเจอกันตอน ถึงจบ การฝึกครับ ตอนนี้เหลือ1นาทีสุดท้ายนะครับฟ้าก็เริ่มมืดละเดี๋ยวเราไปดูครับว่า1นาทีสุดท้ายเป็นไงผมวิ่งวิ่งเดินเดินนะครับ ไปครับ1นาทีสุดท้าย โอเคครับ Workout วันนี้ จบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูว่า ในแอปเขาจะบอกว่ายังไงบ้างนะครับ ไปเจอกันในแอปครับ
เราเข้ามาดูกันในแอปนะครับ เมื่อเราเข้าแอปเข้ามาครับ ก็จะเป็นสถิติของการวิ่งไป ที่เราวิ่งกันไปเมื่อกี้นะครับ ผมจะกดไปดูในส่วนของ ค่าเวลาเพจเฉลี่ยก็คือ 6.51 นะครับ เพจเคลื่อนที่ 6.39 เพจที่ดีที่สุด 4.18 นะครับ ความเร็วเฉลี่ยประมาณนี้เวลารวมนะครับ เวลาการเคลื่อนที่ ประมาณนี้นะครับ ค่าหัวใจก็จะมีค่าต่างๆ เรามาดูประมาณนี้นะ เราไปดูที่รอบดีกว่าครับ เขาจะเป็นเมนูขึ้นมาประมาณนี้ครับ บอกว่าอุ่นเครื่อง 10 นาทีนะครับ ผมวิ่งตอนที่ผมอุ่นเครื่องไป ผมวิ่งไป 1.56 กิโลนะครับ ด้วยเพจ .25 นะครับ ก็เหนื่อยอยู่นะ มันไม่ใช่ <laughs> เพราะผมวิ่งไม่ได้เก่ง ต่อไปวิ่งรอบที่ 1 ครับ 30 วิได้อยู่ 90 เมตรนะครับ ใช้เวลาที่เพจ 54 544 แล้วก็เดินนะครับ ก็ไปเป็นเพจ 7 ไปเลยเพราะเราเดิน แล้วก็วิ่งรอบที่ 2 ครับ ก็ได้ 1 เมตรกับไม่ใช่ 1 เมตรสิ 100 เมตรนะครับ 110 เมตร ก็เพจ.43 เงี้ยครับ มันคือการวิ่งเราประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็พักนะครับ แล้วก็เดิน แล้วก็วิ่ง แล้วก็เดิน ทำอย่างนี้อยู่ 6 รอบนะครับ แล้วก็เดินนะครับ สุดท้ายก็เดินอีก 10 นาที ก็จะได้เวลาประมาณนี้นะครับ 16 นาที 33 วินาทีนะครับนะประมาณนี้รวมเพจแล้วก็คือเพจที่ 6.51 เราไปดูการเต้นของหัวใจครับ การก้าวเท้า โจทย์ของเราวันนี้มันอยู่ที่การวิ่งการก้าวเท้านะ คือการก้าวเท้าเรามาดูตรงนี้ครับ นี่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  นี่นะครับ cadence อะไรเนี่ยนะครับ คือรูปกราฟมันจะออกมาประมาณนี้ครับ คือจริงๆแล้วอ่ะผมต้องวิ่งให้มันอยู่ในระดับ 150 ถึง 200 ใช่ไหม แต่ตอนนี้คือตอนที่เราเฉลี่ยการวิ่งวอร์มอ่ะเราไม่ได้นับนะครับ เราจะมาเริ่มวิ่งตั้งแต่ตรงนี้ที่เป็นรูปกราฟที่เป็นเส้นตรงนะครับเนี่ยที่เป็นเส้น ขึ้นมาว่าเราวิ่งยังไงนะครับ มันก็จะสูงกว่า 150 แน่ๆอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คือเราวิ่งได้ตามเป้านะครับที่เราวางไว้นะครับ ก็จะแล้วส่วนวอร์มอัพข้างหลังจะเห็นว่าตอนแรกเป็นสีเขียวทั้งหมดเนี่ยคือผมวิ่งแบบวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ด้วย pace 6ใช่ไหมก็มันจะเป็นเส้นด้วยความยาวประมาณนี้นะครับ การก้าวก็อยู่ที่ประมาณ 130 กว่า แล้วก็มาวิ่งแบบ ที่ 30 วิพัก 30 วิก็จะกลายเป็นรูปเส้นนี้จะมีเป็นสีฟ้ากับสีม่วงนะครับ แล้วก็ที่เหลืออีก 10 นาทีสุดท้ายผมวิ่งคือ วิ่ง 1 นาทีพัก 1 นาที วิ่ง 1 นาทีพัก 1 นาทีนะครับ ก็จะได้กราฟออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนโซนที่ใช้นะครับ ก็จะกลายเป็นโซนที่วิ่งอยู่ที่โซน 4 นะครับ แล้วก็ โซน 3 โซน 4 โซน 5 โซน 5 อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราวิ่งเร็วๆอะครับ คือหายใจไม่ค่อยทัน โอเคครับ นี่ก็คือสถิติต่างๆ ที่เราไปซ้อมวิ่งมาวันนี้นะครับ และยังไงก็ฝากติดตามในการฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ จนกว่าเราจะไปทดสอบกันจะให้ผ่านหรือเปล่านะครับ กับ 5 กิโลให้ต่ำกว่า 25 นาทีครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ